สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ต่างประเทศในประเทศ FC เก่า FC ใหม่ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยายเพ็ญเหมือนเดิมนะคะ วันนี้มาที่ไร่อีกแล้วค่ะ พามาดูว่า ให้รถไถเขามาไถแล้ววันนี้ ปลูกสับปะรดค่ะ จะไถได้ไหมน่ากลัวจะได้อยู่หรอก ทุกครั้งมา ไร่นี้ตอนเย็นโดนฝนไล่ทุกครั้งเลย วันนี้มาแต่เช้าเลย ก็ไม่เช้าเท่าไหร่นะทุกคน มาจากวัดทำบุญ ตักบาตรวันศาสตร์ไทย ก็เลยแวะมาดูเลยว่าจะ เอารถมาลงวันนี้เลยนู้นเจ้าของเดินอยู่นู่นนู่น ดำๆยายเพ็ญก็มากับเขาค่ะ คู่สีสาวเหลือน้อย คู่ปรับ บรรยากาศ ให้ดูบรรยากาศรอบๆ ลงได้อยู่หรอกมันเป็นรถไถรถไอ้คูโบต้ารถใหญ่อะเนาะ มันบุกเบิกอยู่แล้วแหละ จะลงได้อยู่ ไถเสร็จยกล่องเลยอะ แต่นี้ก็จะเป็น ป่ายูคา โน่นเจ้าของเดินอยู่นู่น เอ๊ะ ยูคานี่ก็พอตัดแล้วเด็กตัดรอบสอง รอบแรกไปแล้ว นี่ก็จะเป็นอีกรอบสองเขา น้ำไม่ขังแล้วนี่ น้ำขังวะไม่ขังนะ
บอกให้เอาล้อเหล็กออกล้อเหล็กออก
ตรงนี้ถ้าไม่เอาเหล็กออกเนี่ยมันใส่ไม่ได้นะเนี่ยตรงเนี้ย
เออไงมันน่าเกลียด
ต้องบอกให้เขาเอาเหล็กออกมันถึงจะได้ไปถึงนู่น รับจ้างต้องตามใจคนดิ เนี่ยถ้าไม่แน่นก็ไม่ถึงนี่นะจะบอกให้ บรรยากาศสวยๆนะคะ ถ่ายได้อยู่หรอก รถเขาบุกเบิกอยู่แล้ว ฮะ โรงเห็ดเขาก็อยู่ใกล้ๆตรงนี้นี่เองนะ เขานอนอยู่นี่เลยใช่ปะ
เนี่ยรถมันจะเอาหนอมไปได้ไหมเนี่ย
ไหน
ได้เนาะ
ได้ เอามาตรงนี้ก็ขนไปสิ ถ้าเอาไม่ได้ก็ขนไป
จะขนไปยังไง
ใส่ขังนั่นนะ ถ้าเอามาก่อนไถอาจจะได้อยู่ แต่ก็ไม่แน่ดอก
อันนี้เราไม่ได้ไถเลยเนี่ย อันนี้ฟาง
ตรงนี้น้ำยังขังอยู่เลย ดูไถไม่สวยเลยว่ะ
โอ้ไถ
เอาคนอื่นไถไม่ได้หรอ
ถึงว่าอยากเอาคนอื่นไถแล้วเนี่ย
ไถอุญุอัญญะว่ะ ไถไม่สวยเลยดู ไถไม่สวยเลย ไถนี่มันเหลือตั้งไอ้นี่อีกอะเนี่ยไม่ยอมไถอะ เหลือตั้งอะไรเขาเรียกอะไรอะ รอบหนึ่งอะ
ไทยบรบรเหตเลือน
ทำไม่มันเลย
ฉันไม่ได้นะถ้า ทำให้ฉันไม่ดีฉันไม่จ้างเลยนะ
บรรยากาศ
ฉันจะบอกเขาว่า ไม่ต้องไปขายหรอก มันยังเปียกอยู่
ฮะ
มันยังเปียกอยู่อย่าให้รถคนอื่นเขาไถ
หาคนอื่น หาตะมงตะหมางดีกว่าเอ้า ขึ้นกันแล้ว เอาตะหมางไทยยังดีกว่าเนี่ย
ไม่หาตานั่น
หาใคร
ตะดุน ตะดุนได้ละ200เอง
อันนี้ไร่เท่าไหร่
220เนี่ย ไถก็ไม่ดี
ไทยไม่สวยจริงๆดูดิ
รถเขาเล็กด้วย
รถใคร อะไรกระดาษอะไรกระดาษหวยเหรอ กลับแล้ว บอกน้ำยังอยู่ ยังเปียก ก็ดูดิ ทางนู้นก็พอทางนู้น โอ้ขี้เหล็กสวยอ่ะนะ
ขนาดแค่รถพ่วงยังชนแล้ว
เข้าไม่ได้หรอก
รถมันจะเข้าได้ไง
เข้าไม่ได้หรอก
รถ ไป
อันนี้มันตกแรงไงทางนี้ดูดิ
ได้เขาขายทางนี้ก่อนทางนี้ก่อน
แวะไปบอกเขาอีกเหรอ
ยังไม่ขายหรอกมันเข้าอยู่ ยังไม่น่าขาย
เออ น้ำยังอยู่เยอะเลย
ฮะ
ไปบอกเขายังไงอะ
บอกว่ายังไม่ขายหรอกขายได้แต่รถเข้าไม่ได้ ได้มาไปไหนไปก็จะเบา